ที่นี่สวนผลไม้ชะอำมองเห็นวิวเขาใกล้แหล่งน้ำห่างถนนเพชรเกษมเพียง 700 เมตรเท่านั้นเอง จองวันนี้รับไปเลยราคาถูกๆบนเนื้อที่ 4 ไร่พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะวันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่สวนผลไม้นะคะพร้อมกับต้นไม้ต่างๆที่ปลูกไว้บนที่ดินแปลงนี้นะคะเยอะมากๆเลยนะมีผลไม้มีไม้ป่าไม้ดอกไม้ประดับไม่ว่าจะเป็นไม้ในไทยไม้ต่างประเทศเยอะไปหมดเลยสิ่งสำคัญคือที่ดินแปลงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้านหน้ามองเห็นวิวเขาแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะลำรางไม่ใช่ลำรางสิคลองหน้าที่ของเรานะคะมีคลองสาธารณะซึ่งวันนี้บอกได้เลยมีน้ำไหลแบบเขาสะอาดไม่ใช่เขาสะอาดน้ำใสสวยมากๆเลยแล้วตอนนี้น้ำได้มีการปล่อยลงมาจากเขื่อนพอดีเลยนะคะนี่เห็นไหม นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหม นี่คืออยู่ด้านหน้าที่ดินของเราเลยนะคะนู่นสังเกตมองเห็นไหมนี่วิวเขาเห็นไหมคะ นี่ด้านหลังหรือว่าถ้าตรงนี้คือจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะก็คือหันหน้าไปทางเขาพอดีมองเห็นวิวเขาสวยไหมสวยมากเลยที่ดินของเรานะมีเอกลักษณ์คือว่าภายในสวนนะคะจะมีต้นไม้ที่แบบว่าเต็มแน่นไปหมดเลยใครที่จะซื้อเพื่อจะทำนะคะรีสอร์ทที่พักตากอากาศจะซื้อไว้เป็นสวนนะคะพักผ่อนพักอาศัยได้หมดเลยนะคะแต่ว่าเอกลักษณ์ที่โอบอกนั่นก็คือด้านหน้าเราจะมีต้นจามจุรี1ต้น ซึ่งแผ่กิ่งก้านที่สวยมากๆเลยนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลเขาใหญ่นะคะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ4ไร่นะคะ4ไร่เต็มจากเดิมนะคะเจ้าของเนี่ยตั้งราคาขายไว้ในราคาไร่ละ 1,200,000 บาทวันนี้นะคะสุดๆแล้วจำเป็นแล้วนะคะอยากจะขายแบบด่วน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 จีไปรษณีย์จ๋าเลยดังนั้นใครที่มาซื้อตอนนี้ท่านจะได้ในราคาที่ถูกมากๆเลยเจ้าของกัดฟันขายตัดใจขายเลยราคาไร่ละ 980,000 บาทเฉลี่ยตกตารางวาละ 3,450 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่เจ้าของเองนะคะ รวมทุกอย่างให้แล้วนะคะ ไม่ต้องออกอะไรเลย พูดง่ายๆจ่ายเพียงราคาเดียวไร่ละ 980,000 บาท จบทุกเรื่องเลย รวมเป็นเงินทั้งหมดนะคะ ก็คือจะเป็นเงินเหมายกแปลงเลย 3,920,000 บาทนะคะโฉนดเอกสารครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะ ที่ดินบรรยากาศดีภายในปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะลำไยมะม่วง อุ้ยมีเยอะมากเลย ถ้าโอจะมานั่งกล่าวแต่ละชนิดของผลไม้นะคะ ก็จะทำให้นะคะ ที่ดินแปลงนี้คือคลิปจะยาวเหยียดเลย ดังนั้นทุกคนที่ชื่นชมหรือว่าชมคลิปนี้ ก็จะรู้สึกว่ามันเยอะไปเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ดีกว่าเนาะ แต่ที่แน่ๆเลยตรงนี้นะคะ อยู่ในชุมชนทุกคนค่ะนี่โอจะแพลนกล้องให้ดูก่อนเห็นไหม ฝั่งตรงข้ามของโอตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ถนนลองมาจากเพชรเกษมนะคะ จากหน้าที่ของเรานะจะขึ้นไปถนนเพชรเกษมห่างกัน 500-700 เมตรเองนะคะ ดังนั้นความสะดวกสบายหรือว่าความเจริญเนี่ยล้อมไปหมดเลยไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวห่างจากตรงนี้เยอะมากๆเลยนะ ตั้งแต่เนื้อระยะทางประมาณ 2-8 กิโลเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวล้อมไปหมดเลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านได้มาศึกษากันเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงเราจะไปเที่ยวชะอำนะคะ หรือว่าเราจะไปซื้อของไปนั่งเล่นชายหาดห่างจากตรงนี้ 9.5 กิโลเมตรเองนะคะ หรือเราจะเข้าไปตัวเมืองหัวหินห่างจากตรงนี้ประมาณ 30 กิโลเมตรเอง เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะภายในสวนตรงนี้ก่อนเนาะ แต่ว่าที่สวนแห่งนี้นะคะ ลักษณะรูปแปลงคือเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้าด้านหน้าที่ฝั่งที่ติดคลองติดถนนตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหน้ายังมีที่เกินอยู่ประมาณเกือบๆ1ไร่นะคะ อยู่หน้าที่ของเราเลยนะคะ แต่ว่าความติดถนนตรงนี้กว้างประมาณนะคะ 28-30 เมตร ความลึกประมาณ 35 เมตร แต่ว่าด้านท้ายจะแคบนิดนึงนะคะ ทุกคนประมาณนะคะ 10 เมตรเอง แต่ว่าทั้งหมดนี้โอคิดว่ารูปแปลงที่ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป ยังไงก็ลองมาดูกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่า จะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ มาตามมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็พาชมนี่ก่อนเลยถนนสาธารณะนะคะ ที่นี่นะคะถนนสาธารณะเยอะมากๆเลยนะ นี่คือถนนเลียบคลองนะคะ ซึ่งถนนด้านหน้าที่ของเราเนี่ย ถนนที่ติดกันนะ ยังไม่ได้เป็นถนนลาดยางนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่มีคลองนะคะเห็นไหมคลองน้ำไหลน้ำใสสะอาดสวยมากเลยนะ น่าจะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนมาเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นถนนลาดยางถนนรองนะคะ ถนนรองจากเพชรเกษมนะคะ ที่ดินของเราห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงแค่ 500-700 เมตรเองนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเรามาจากเส้นทางไหน บริเวณตรงนี้ล้อมรอบไปด้วยรีสอร์ทที่พักตากอากาศนะคะ โรงแรมร้านอาหารนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มากมายที่ห่างจากตรงนี้นะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามเราก็จะมีนะคะ นี่เห็นไหม ร้านอาหารรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ใกล้ๆคาเฟ่นะคะ ฝั่งที่ดินของเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ หลายหลัง ที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จากตรงนี้เราจะไปตัวอำเภอนะคะ หรือว่า ชะอำนะคะ หาดชะอำ ตลาดชะอำ ก็จะห่างกันอยู่ประมาณนะคะ 7-8 กิโล ห่างจากมหาวิทยาลัยอาชีพนะคะ วังไกลกังวล 3.9 กิโลเมตร ห่างจากเทศบาลนะคะ นางยาง 2.4 กิโลเมตร ห่างจากนิคมนะคะ ประมาณ 3.5 กิโลเมตร วัดถ้ำแจ้งนะคะ 3.8 กิโลเมตร ตลาดเทศบาลนายาง 3.7 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าตลาดนัดสี่แยกหนองเผ่า ห่างจากตรงนี้ 7.5 กิโลเมตร โรงพยาบาลชะอำ ตึกใหม่นะคะ ห่างจากตรงนี้ 8.7 กิโลเมตร สถานีตำรวจ ห่างจากตรงนี้ 9.6 กิโลเมตรนะคะ ที่นี่นะคะ นอกจากสถานที่ที่โอพูดมากล่าวมาแล้วนะคะ ยังมีสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆนะคะ มีหลายที่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ 7.1 กิโลเมตร เขื่อนเพชรนะคะ 17 กิโลเมตร สะพานปลาชะอำห่างจากตรงนี้ 12 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะมาจากกรุงเทพนะคะ ห่างจากอนุสาวรีย์ 169 กิโลเมตรเอง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนตาบอดนะคะ ห่างกัน 1.2 กิโลเมตรเอง ที่ดินของเราเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ ทุกคน น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็รวมถึงสวนภายในสวนนะคะ ภายในพื้นที่บริเวณที่เราขายเนื้อที่4ไร่เนี่ย ต้นไม้เยอะ ต้นไม้แน่นจุกๆไปเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในที่ดินนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปโอให้ชมตรงนี้ก่อน ด้านหน้าของเรานะคะ มีพื้นที่ที่เว้นวรรคไปนะคะ หรือว่าพื้นที่ส่วนงอกส่วนเกินเนี่ยประมาณเกือบๆ1ไร่อยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตเวลาที่จะมาดูที่ดินตรงนี้นะคะ เราจะมีต้นจามจุรีนะคะ อยู่ตรงนี้1ต้นนะคะ ถ้าจะเรียกแบบภาษาพื้นบ้านนะคะ ก็ต้นก้ามปูเนาะ แต่ถ้าเรียกแบบภาษาแบบดูดีหน่อยก็ จามจุรีเนาะ จามจุรี นี่ ส่วนแห่งนี้นะคะ จริงๆแล้วเคยพาชมไปบ้างแล้ว แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเจ้าของขายในราคานะคะ 1,200,000 บาท ณ ตอนนี้เวลานี้ใครที่มาซื้อนะคะ เจ้าของบอกตัดใจขายเลยราคาไร่ละ 980,000 บาทพอนะคะ พอแล้วเพื่อจะได้ไปปลดภาระไปใช้ชีวิตอยู่แบบสบายๆ ไม่ต้องแบบมีทุกข์มีอะไรแล้วนะคะ นี่เลย นี่คืออุโมงค์ต้นไม้นะคะ เราขับรถจากสวนด้านหน้านะคะ เข้ามาจากถนนเนาะ เข้าสวน ซึ่งเจ้าของจะมีการปลูกต้นไม้นะคะ ซ้ายขวา มีอยู่3พฤกษ์ด้วยกันนะคะ ต้นพันไม้3พฤกษ์ ราชพฤกษ์นะคะ กัลปพฤกษ์ การประพฤกษ์นะคะ ซึ่งดอกมันจะสวยมากๆเลย ตอนนี้เริ่มถึงหน้าของมันแล้วเริ่มออกดอกแล้วนะคะ มีทั้งชมพูนะคะ ออกส้มออกขาวเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเรามองแบบนี้อาจจะไม่เห็นเนาะ ต้องมาดูด้วยตัวเองเนาะ นี่เลย นี่คืออุโมงค์ต้นไม้ภายในสวน บรรยากาศดีดีน่าอยู่มากๆเลยนะคะทุกคน ที่ดินตรงนี้นะคะ เวลาที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยขับรถเข้าสวนเนาะฝั่งนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยที่ปลูกไว้ รวมถึงเจ้าของเองนะคะ เดิมเลยเคยจะสร้างทำเป็นรีสอร์ทก็ทำโคกยกสูงไว้น่าจะประมาณ 60-70 จากพื้นเดิมแบบนี้นะคะ เพื่อจะสร้างสิ่งปลูกสร้าง แต่ว่าด้วยสถานการณ์นะคะ ที่ไม่อำนวยเจ้าของเลยเปลี่ยนใหม่ตัดสินใจนะคะ ขายทิ้งเลยดีกว่าไม่ทำอะไรแล้วนะคะ มีพื้นที่จริงๆวางแผนไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ นี่คืออาจจะเป็นพื้นที่ที่สามารถจอดรถได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้คงไม่ใช่แล้วแหละนะคะ ต้นไม้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ป่านะคะ เพื่อความร่มรื่น บรรยากาศดี แล้วก็มีความสดชื่นให้กับคนที่อยู่ภายในสวนตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้คือจะเป็นพื้นที่ที่เจ้าของทำไว้เป็นเนินปั้นไว้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้มีแต่ต้นไม้นะคะ เต็มไปหมดเลย ต้นไม้ต่างๆเนี่ยคือที่นี่มันเยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะเกินนะคะ ตัวโอเองไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทีละต้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้แปลกๆที่เราเองไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ดังนั้นเจ้าของให้ข้อมูลแล้วเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านเนาะ เท่าที่รู้ก็คือจะมีต้นหูกระจงเนี่ยค่ะ มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ปลูกไว้เห็นไหม ทำให้บรรยากาศตรงนี้ก็ร่มรื่นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะทุกคน โอจะพาทุกท่านนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ต้นบัวสวรรค์ที่นี่นะ มีหลายต้นมากๆเลยสวยงามนะคะ เวลาออกดอกเนี่ยจะสวยมากๆ แล้วก็มีต้นนี่ ลูกท้ออินเดียนะคะ ตรงนี้มีต้นมะม่วงค่ะ มะม่วงต้นหม่อนนะคะ คือปลูกไว้นะ เท่าที่โอเดินเดินดูเนี่ย แทบจะไม่มีพื้นที่แบบว่าหลงเหลือให้เราแบบ ได้ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ดอกสวยๆ เจ้าของนะคะ พยายามสรรหานะคะ ต้นไม้ที่แปลกๆ ต้นไม้ที่หายากนะคะ เอามาลงไว้ที่สวนตัวเองนะคะ นี่ เห็นไหม ต้นอะไรไม่รู้ อะไรที่ดูแล้วสวยเดี๋ยวจะพาดูนะคะ อะไรที่ดูแล้วสวยจะพาดู มีต้นไม้เยอะมากๆเลยนะ มีทั้งไม้ผลผลิต ไม้ดอก ไม้ประดับนะคะ สวยงาม แต่ที่แน่ๆเลยเวลาที่เราเข้าสวนตรงนี้นะ เป็นทางขับรถให้เราขับรถเข้าไปถึงนู่นท้ายสวนได้เลย แล้วก็ด้านซ้ายมือของสวนก็จะปลูกต้นไม้ไว้ทุกชนิดนะคะ ที่นี่มีทุเรียนด้วย มีเงาะด้วยนะคะ นี่ชมพู่นะคะ นี่ชมพู่เพชรต้องมีอยู่แล้วนะคะ นี่คือชมพู่มะม่วงนะคะ นี่เลยค่ะผลไม้นะคะ ส่วนตรงนี้ จริงๆแล้วผลไม้ต้นไม้แปลกๆเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้าจะนั่งยืนเดินนี่ต้นอะไรนี่ต้นอะไรคงจะทำให้คลิปนี้ยาว เอาเป็นว่าโอพาดูประมาณนี้ก่อนเนาะ ต้นชมพู่ที่นี่มีเยอะนะคะ ลำไยเงาะก็มีหลายต้นนะนี่ ดอกไม้สวยงามระหว่างทางนะคะสองข้างทาง วันนี้ที่เรามานะคะ เป็นช่วงที่หน้าแล้งก็จะอากาศบรรยากาศจะประมาณนี้นะคะ ที่นี่นะคะมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนี่เดี๋ยวพัด ข้างในมีต้นมะยงชิดด้วยนะ นี่ บ่อน้ำไม่รู้ว่ามีน้ำไหมนะคะ เจ้าของได้มีการขุดบ่อไว้ตอนนี้ไม่มีน้ำนี่ คือพูดง่ายๆนะที่นี่เจ้าของไม่มีเวลานะคะ มาดูแลประจำไม่ได้อยู่ประจำเจ้าของอยู่หัวหินนะคะ เลยทำให้สวนเนี่ยอาจจะดูรกดูแบบว่าดูไม่น่ามองเนาะอาจจะดูแบบยากขึ้นสูงบ้างอะไรบ้างนะคะ ต้นมะม่วงที่นี่นะคะ เก็บผลผลิตได้แล้ว มะยงชิดช่วงนี้เริ่มออกลูกแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ พันธุ์ทุนเกล้าเนาะประมาณนั้น นี่เลย นี่อีกลูกหนึ่ง มีหลายลูกนะคะ นี่คือต้นมะยงชิดค่ะ พันธุ์ทุนเกล้า มีมะรุมด้วยนะคะทุกคน มองเห็นไหมเนี่ย เป็นแท่งๆนะคะ นี่คือมะรุมนะคะ นี่ ไปเรื่อยๆนะ สังเกตด้านขวามือของโอตรงนี้นะคะ เห็นไหม ได้มีการทำรั้วทั้งหมดนะ เป็นรั้วลวดหนามนะคะ ตอนนี้ย้อนแสงหนักมากเลยอะโอจะแพลนกล้องให้ทุกท่านนะคะ ชมในเส้นทางที่โอเดินเข้ามาค่ะทุกคน นี่เลย นี่คือทางที่โอเดินเข้ามาเห็นไหมคะ ลักษณะทางเดินหรือว่าทางขับรถเนี่ย เป็นอุโมงค์เลย ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าเราจะซื้อที่ดินสักแปลงนึงเพื่ออยากมีเป็นสวนของตัวเองลองมาดูที่นี่นะ ราคาไร่ละ 980,000 บาท มีต้นลองกองด้วยค่ะนี่ ลองกองยังไม่ออกลูกนะคะ ต้นขนาดนี้ เอ๊ะไม่ใช่ลองกองนี่ เอ๊ะใช่นี่ ใช่ ลองกองมีหลายต้นนะ นี่ก็ใช่ ต้นขนาดนี้น่าจะออกลูกแล้วนะ นี่คือต้นใหญ่มากเลย โซนนี้จะมีต้นทุเรียนด้วย เดี๋ยวพาดูนะคะ นี่เลย มีลองกอง มีเงาะนะคะ มะม่วง กล้วย ทุเรียนนะคะ ทุเรียนก็มีต้นประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วปลูกไว้หลายต้น ตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่ต้นนะ เดี๋ยวพยายามพาดูให้นะคะ นี่คือต้นหนึ่งแล้วนะ ต้นกล้วย แล้วก็นี่ ที่นี่เขาเรียกต้นไม้แปลกๆเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนสวยไหม สวยมากเลยนะ ดาหลา ดาหลา น่าจะใช่นะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ ดูสิ ต้นดาหลานะคะ ใช่ไหมไม่รู้เนี่ย เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ นี่แต่ละดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ทั้งกอนี้นะคะ เห็นไหมชมพูชมพูเต็มเลย จริงๆแล้วแนวที่เราเดินไปอีกนะคะเดินเข้าไปข้างในอีกแต่ว่าด้วยเราน่าจะเดินไปลำบากเพราะว่าหญ้ามันจะรกๆนิดหนึ่งนะคะ ต้นกล้วยมีทุกที่นะคะใครซื้อสวนคืออย่างน้อยต้องมีกล้วยได้กินแล้วนะคะ นี่คือต้นลองกองค่ะ ลองกองกับทุเรียน นี่เลย ลองกองทุเรียนเงาะแงะเต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้ ค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะที่นี่น่าอยู่มากๆเลยนะต้นมะยงชิดมีหลายต้นนะคะนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ผลผลิตก็แล้วแต่ฤดูกาลนะคะ มะยงชิดข้างในก็มีนะคะอีกต้นหนึ่ง นี่คือต้นมะกรูดมะกรูดลูกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ อ้าว ร่วงเลยเห็นไหม น่าจะแบบถึงเวลาแล้วนะคะแก่แล้ว อันนี้คือต้นเงาะค่ะเงาะนี่ให้ผลผลิตแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว นี่ ปีนี้นะคะปีนี้น่าจะแล้งมากๆอาจจะทำให้ผลผลิตเนี่ยติดน้อยติดยากนะคะ นี่คือต้นขนุนนะคะ ข้างในนะคะมีลูกเยอะมากๆเลยนี่เลย นี่ก็มะยงชิดค่ะมะยงชิดก็มีผลผลิตแล้วนะคะเห็นลูกไหมไม่รู้นี่ มองไม่เห็นนะคะทั้งใบทั้งลูกยังเป็นสีเขียวอยู่นี่ก็จะเป็นกล้วยนะคะทุเรียนนี่ทุเรียนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาวนเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วผลไม้ถ้าเกิดแบบจะตามดูทีละต้นเลยนะเยอะกว่าที่โอพาดูแน่นอน ต้องมาดูด้วยตัวเองนะ ต้นเงาะ ต้นเงาะต้นขนุนนะคะ ผลไม้พันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ นี่ สวยมากเลยนะ ดูจากเครือรู้เลยว่าคือดินที่นี่น่าจะสมบูรณ์นะ ลูกเยอะลูกใหญ่ลูกแน่นนะคะ ต้นไม้บางต้นก็อาจจะแห้งเฉาบ้างอากาศมันร้อนมากนะคะนี่ต้นเงาะตรงนี้นะคะออกดอกเต็มเลยทุกคน นี่เห็นไหมคะแต่ที่แน่ๆนะสำคัญเลยคือถ้าเรามายืนอยู่จุดประมาณนี้ เราจะมองเห็นวิวเขาที่นี่ลักษณะที่ดินนะคะจะเป็นที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่ายาวจะเรียกว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะคะด้านหน้าจะกว้างประมาณ 28 ถึง 30 เมตรแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยจะกว้าง ประมาณ 10 เมตรนะคะความยาวประมาณ 350 เมตรที่นี่มีต้นน้อยหน่าด้วยนะ นี่พื้นที่ด้านหลังก็จะมีโซนที่ ว่างโดยเฉพาะเรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะอากาศ ร่มเย็นอากาศแบบโปร่งสบายมากๆเลยนะ นี่เลยค่ะ มองเห็นวิวเขานะแต่ว่าถ่ายผ่านกล้องอาจจะมองไม่เห็น นะคะ นี่ โอ้จะพาไปเรื่อยๆนี่คือต้น มะม่วงค่ะ มะม่วงน่าจะเป็นมหาชนกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นยาวๆคิดว่าน่าจะใช่ นี่เดี๋ยวจะพาไปด้านในต่อนะคะไปต่อนะคะเดี๋ยวพาไปให้สุดที่เลย นี่คือต้นชมพู่เดี๋ยวพาดูก่อนเมื่อกี้ผมไม่ได้พาดูใกล้ๆนะคะ ชมพู่ต้นเล็กต้นน้อยนะคะชมพู่เพชรเนี่ยเห็นไหมคะออกดอกเต็มไปหมดเลย ออกดอกออกลูกนะคะที่เป็นถุงๆคือห่อไว้นะคะ นี่ดอกเต็มเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางที่เราเดินนะคะทุกคน ตั้งแต่ต้นทางนะคะหน้าสวนมาถึงท้ายสวนเนี่ย350 เมตรเดินไปเดินกลับ4รอบนะคะ4รอบ นะคะ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะทีมงานของเราเดินกัน4รอบ ก็ประมาณนั่นแหละค่ะ เกือบ2 กิโลนะคะวนเข้าไปเข้ามาอีกนะคะโซนนี้นะคะมีต้นมะยงชิด มีต้นน้อยหน่านะคะชมพู่ มะม่วงนะคะที่นี่เอาจริงๆเลยมีผลไม้เยอะมากเลยค่ะ นะคะ นี่ พอมายืนอยู่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่โปร่งไงคะ มันก็เลยทำให้เรามองเห็นวิวเขาแบบชัดๆเลยเห็นไหม มีต้นฝักลิ้นฟ้าด้วยอยู่ตรงนี้ นี่ มีต้นมะขามเทศนะคะด้านท้าย มีมะขามเทศมะยมนี่ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเลยลูกแน่นลูกจุกๆเลยนะคะ เผลอๆนะคะถ้าออกลูกโตแล้วกิ่งจะรับไม่ไหวนะคะทุกคนดูสิ นี่มะยมนะคะ ผลผลิตที่นี่นะคะค่อนข้างจะแน่น แน่นมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ มีต้นเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่ต้นนี้ออกลูกเยอะมากดกมากนะคะเจ้าของน่าจะตัดออกเพื่อทำเสาอีกรอบหนึ่ง ต้นชมพู่มีเยอะนะที่นี่ ชมพู่มะยมนะคะ นี่คือต้นฝรั่งนะคะด้านท้ายมีต้นมะขามเทศ มะขามเทศนี้เอาจริงๆก็มีลูกเยอะนะตอนนี้ออกดอกเต็มเลย น่าจะมองไม่เห็นแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีต้นไม้นะคะสวยงามอันนี้เขาเรียกไม้อะไรไม่รู้นะคะ ดูสิสวยมากเลย เป็นเถาวัลย์ เลื้อยไปเลื้อยมานะคะ ดอกสวยมาก ไปเรื่อยๆนะคะผลไม้ก็มีตลอดนะคะ มีตลอดฝรั่งนะคะพุทราก็มีที่นี่มีผลไม้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ มะขามก็มี โอใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะทุกคนถ้าไม่อยากดูคลิปยาวๆนะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะเพิ่มเติมได้เลย นี่เลย ต้นเชอร์รี่นะคะตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วนี่ตอนนี้ เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเรามีสวนสักสวนหนึ่งนะคะ เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ ให้น้ำให้ปุ๋ย เช้าเย็นโดยเฉพาะหน้าแล้งแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราได้ผลผลิต เยอะมากๆนะคะ นี่ แต่ว่าเจ้าของเองอยู่ไกลเนาะ ก็เลยตัดสินใจขาย บวกกับมีภาระด้วย นี่คือท่อน้ำที่เดินไว้ภายในสวนทั้งหมด นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ดอกนะคะ ไม้ดอก แต่ว่าชื่อไม่แน่ใจนะ ลักษณะต้นแบบนี้นะคะ ดอกสีม่วงๆจำได้แค่นี้นะคะ นี่เลย นี่ยังไม่สุดนะคะ ยังมีทางให้เราไปอีกเยอะเลยค่ะ ตรงเข้าไปด้านท้ายเนี่ยมีการขุดบ่อน้ำไว้นะคะ เล็กๆ1บ่อ นี่ ข้างหลังก็เป็นถนนนะคะ ทุกคนไหนๆมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูเลย ก่อนไปเดี๋ยวแพลนให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือแนวรั้วนะคะ ทั้งซ้ายและขวา นี่เลย เห็นไหมคะ ซ้ายขวาหน้าหลังมีการ ทำรั้วไว้ทั้งหมดนะคะ เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ใครลุกล้ำในที่เราและเราก็ไม่ออกไปในที่เขานะคะ ต้นไม้ต่างๆที่ปลูกไว้ภายในสวนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านท้ายมีถนนอีกเส้นหนึ่ง เรียกได้ว่าติดถนนหน้าหลังเลยนะคะ ตอนนี้โอจะพาไปด้านท้ายของที่ดินนะคะ ทุกคน นี่เลย มีบ่อน้ำท้ายนี้1บ่อนะคะ บ่อไม่ใหญ่มาก บ่อเล็กๆนะคะ นี่มีน้ำ มีการทำโคกทำอะไรไว้นะคะ นี่สามารถเดินได้ โอ้พาไปดูสุดที่เลยนะ ด้านท้ายเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ10 เมตร โดยประมาณนะคะ แต่ว่าติดถนนสาธารณะเช่นกัน จากตรงนี้นะคะ นี่เรามองไปใกล้ๆตรงนี้ มีเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเห็นไหม อยู่ติดกันเลย ด้านท้ายเนี่ยมีเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่าตรงท้ายเจ้าของไม่ได้ทำประตูรั้วไว้เพื่อเปิดเข้าเปิดออก เพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้นะคะ นี่ ถนนสาธารณะอยู่ตรงนี้นะคะ วนออกไปได้นะคะ ไปหาเพื่อนบ้านได้ ไปได้หลายทางมากๆเลย ด้านท้ายอาจจะรกนิดนึงนะคะ ผลไม้ก็ไม่ค่อยจะมี เพราะว่า เจ้าของน่าจะดูแลไม่ไหวอายุมากแล้วค่ะ เจ้าของ นี่มองเห็นวิวเขาชัดๆเลย โดยเฉพาะด้านท้ายดินตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมองเห็นวิวเขา แล้วก็ลมเย็นสบายมาก ที่สำคัญคือมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแพลนให้ดูก่อน เผื่อว่าไม่มีใครเห็นเนาะ เห็นไหม มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เลย สรุปให้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดคือ4ไร่ เอกสารสิทธิ์คือโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคาที่ทางเจ้าของต้องการขายตอนนี้นะคะ ไร่ละ 980,000 บาท จากราคาไร่ละ 1,200,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลักษณะรูปแปลงด้านหน้าจะกว้างนะคะ 28-30 เมตร ด้านท้ายจะกว้างประมาณ 10 เมตรนะคะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ มองเห็นวิวเขา เป็นสวนผลไม้รวมนะคะ หลากหลายชนิด รวมถึงไม้ป่านะคะ ไม้ดอกที่หายากที่เจ้าของนั้นใส่ไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ หากคิดว่าชอบ หากคิดว่าใช่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอและทีมงานด้วยนะคะสำหรับการพาชมในครั้งนี้ก็ประมาณตามนี้เลยค่ะ โดยรวมของสวนแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ